ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทำไมต้องไกลเอาตัวอย่าง
อันนี้ผมก็จะพามาเล่นสายเพชรของผมเองนะครับ ชื่อว่าบิ๊กนะครับนะครับ
โอเคผมผมมาเล่นทีวีเอชั่นใหม่เลย
นี่นะครับ
พี่ครับ
ก็ตอนนี้ก็
แป๊บนึงนะครับขออนุญาตคุยกับพี่แป๊บนึง มาเล่นทีวีเอชั่นด้วยกัน
แป๊บนึงอันนี้ผมก็จะมานี่ครับ ให้ดูวอลครับ ก็
ก็น่าจะชนะแน่นอนนะ
ชนะแน่นอนครับเหลืออีกสองชั่วโมงครับ
โอเคครับผม
นี่ครับ
นี่คือชื่อ channel แล้วผมบอกนะครับ
นี่ก็ชื่อเอาชื่อ channel มาตั้งเลยครับนะครับ ตีแล้วนะครับบอบิ๊กนะครับ
เออ
ผมตีบ้านห้าได้สองดาวนะครับ
เดี๋ยวครับชื่อ channel อะไรครับผมแล้วก็ไปบอกครับผมว่าเข้าทางไหนครับ
นี่ครับ ชื่อนี้นะครับบอบิ๊กนัก บอบิ๊กอันนี้ก็ชื่อบอบิ๊กเฉยครับ
เดี๋ยว
นักคออัฟคัสเป็นไงครับ
ใน Google นะครับ
พิมพ์ใน Google นะครับ
ว่ามีคน
แล้วผมก็จะพาไปดูบ้านเก้านะครับ
มีคนเกรียนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อครับผมใน YouTube ครับผม
เดี๋ยวพี่ก็จะตั้งชื่อใหม่แล้วถ้าไม่กล้าถ้าจะกล้าตั้งชื่อใหม่
มีคำอยากที่
แล้วเข้าไปรีชันรอเลย
โอเคครับผม ผมไม่ได้เซิร์ฟเอ้ยเดี๋ยวผมไปเล่นอย่างนึง
เล่นรอเลย
โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ซ้อมไปก่อนเลยนะครับ
ตัดนิดนึงนะครับ โอเคมาแล้วนะครับบ้านเก้าผมครับ นี่นะครับ ก็จะ
บ้านที่เป็นที่เมื่อก่อนนี้พี่มันขึ้นบ้านนะครับผมอย่าหาว่าต่างนะครับ ตัวแม่งกากจริงนะผม
นะครับเลนหนึ่งมันก็ได้น้ำยากระโดดกับน้ำยา น้ำยาแช่แข็งนะครับ
เยี่ย เยี่ยครับผมตบมือครับผม มีใครก่อนเลย
อันนี้ครับ
อืม
ก็จะพามาดูนี่ครับ
มาแล้วครับผมอันนี้มันรหัสเก่าผมนะครับ
นะครับเพราะจะให้ ก็อู้
อู้ thank you
โอ้โหเฟื่อมาหลังแรกครับ
โอ้โห
สุดยอดมากเลยครับ
ยอดมากเลยครับผมเอาเลยครับผมบ้านนี้เลยครับผมออก
โอไม่กล้าตีว่ะ
เฮ้ยพี่ครับพี่ครับปล้นนะครับผมปล้นนะผมปล้นนะผม นะครับผม
ใช้ก็ชนะครับผม
ไม่ ถ้าแพ้นี่ถือว่า
โอ้โหสุดยอดครับถ่ายด้วยโอ้โห
กากมาก
ค้นหาเจอตอนถ่ายเต็มใจให้เรามากเลยเนี่ย
ใช่ครับผมเหมือนเขาจะแบบเตรียมใจเวลาแบบเห็นเราถ่ายลงยูทูบผมก็
ใช่ใช่ก็ ลงไปเลยนะครับผมจะลงคิงนะครับ
จัดไปครับผม
แล้วก็หมูเอกก้าครับแล้วก็ขวานนะครับ
โอเคครับผมเริ่มครับผม
ห้าตัว แล้วก็เริ่มได้ยักษ์นะครับ
เริ่มเพื่อนผมแล้วเริ่มเพื่อนผม
แล้วก็เอาตามด้วยธนูเลยครับ
อืม แล้วผมไปที่บิ๊กต่อครับ
นะครับ
เรื่องครับผม เฮ้ยผมผมรับพี่บิ๊กเข้าแฟนผมเลยครับ
นี่นะครับ
เฮ้ยผมรับพี่บิ๊กพี่บิ๊กเป็นเพื่อนผมเลยครับผม
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมจะ ให้มันด่าให้หน่อย ผมแนะนำจริงครับผม มัน
น่าจะได้ประมาณสองดาวหรือไม่งั้นก็หนึ่งดาวนะครับ
โอเค
ก็สายปล้นเลยนะครับผม เจอแบบนี้ก็ ชอบใจมากเลยครับ
เดี๋ยวตัดไปตอนที่เข้าห้องเรียนนี้กันนะครับ
ติดใจมากเลยครับโอ้โหชอบชอบ อยากเจอวันนี้สักสิบหลังครับ
เออ
มังกรผมก็เลยก็จะใกล้ตายนะครับ ก็เหลืออาวุธอุ้ย ผมมีโอกาสได้สามดาวมากครับถ้าผมเอามังกรมาไหลตรงนี้ ก็ได้สองดาวนะครับ ปล้น ตัง ปล้นเงินดีกว่าปล้นเงินได้หกล้านเออหกแสนเออสามแสนกว่านะครับ
มาแล้วครับผม กลับมาแล้วครับผม
โอนน้ำหยดได้สี่แสนกว่า
โอเคครับผมเข้าเล่นเลยครับผม โอเค ด่านนี้ผมชอบนะผม
นะครับ
เกือบจะแนะนำทุกคนเลยครับผม เกมนี้ผม แต่ไม่ใช่เกมนี้ครับผมด่านนี้ครับผมใครที่เล่น เค ดี Action อยู่แนะนำด่านนี้ครับผม เป็นด่านพกปืนครับผมที่มันมากครับผมดูครับผม headshot ครับผมเข้าไปตรงหัวผม โอเค
นี่นะครับ
ผมจะไม่พูดแล้วครับผมจบจะเงียบครับผม
ก็ แฮม
โอเคครับผม
ขอหยุดการถ่ายทำเป็นเท่านี้นะครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งดินี่ครับจะพาไปเข้า channel ดู channel ครับ
โอเคครับผมเข้ามาเล่นกับผมได้หรือยังครับผม
นี่ครับ ใน Google นะครับ เข้าใน
ผม
Google
เล่นกากครับผม
แล้วก็พิมพ์ว่า
ว่า ไม่เอา ถ้าเล่นกากยังไงอย่าว่ากันนะครับผม
พิมพ์ว่า เอ้ยไม่ใช่ภูมิแพทริกสุดบอบิกนะครับ
ใน Google นะครับ
บอบิกนะครับ
โอเคครับผม
เออ อยู่ใน Google แล้วนะครับ
เอออ้อโหดจริงครับผมทำไมมันโดนนะครับผม
นะครับ
มีคำหยาบเล็กน้อยนะครับผม
มันก็จะมีบอบิกนะครับ นี่ครับ
คลิปนี้มีคำหยาบเล็กน้อยครับผม
ปั๊บเข้าไปในยูทาง YouTube นะครับ
โอเคครับผม โอเคมันจะวาร์ปเข้าไปใน YouTube เลยนะครับผม
แล้วมันก็จะพามาเข้าในทาง
อ๋อเดี๋ยวผมชนะครับผม
YouTube เลยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวที่เหลือผมจัดการครับผม
นี่ครับผมเป็นคนติดตามนะครับ
โอเคครับผม วันนี้ผมกล่าวอยู่ครับผม
นี่ครับ ผมขอ
โอ้โหเพื่อ
ขอ
ทำไมมีผมคนเดียวที่มาเล่นเนี่ย
กดไลค์กดแชร์ subscribe ไปด้วยครับ คลิปนี้ถึงประมาณสองร้อยไลค์
เนาะ
ก็
มาแจก
ผมก็จะถ่ายต่อเลยนะครับ
แจกบ้านแล้วครับผม
บ๊ายบาย